ทักทายสบายดีตอนเช้าพี่น้อง มาถึงแล้ว หมาย
มองได้วะ
นี่ดิ ถึงหมายแล้ว
ลุ้นนะครับอันดับแรก เอาขวดไหนไปไหนวะ
ฮะ ฮะ
หายไปไหนวะ
เฮ้ย มันปลาไปละดิ
เห็นแต่ฝาเอา
ปลาไปแล้ว เอา
โอ้ยขวดที่จมเลย
เอา อยู่คือเก่า เอาแล้วครับพี่น้องครับ ลุ้นกันแล้วครับพี่น้องครับ เป็นไดเบ็ด
เบ็ดนิ่งครับเบ็ดนิ่ง ไปที่เหยื่อ บ่ผ่านเบ็ดบ่ผ่าน
ครับ
เหยื่อมนุษย์เองเป็นหมวะ
บัว
แสดงว่าผ่าน นี่เบ็ดนู่นนู่นนู่น
เสียงดิ่นดึกๆๆเลยดิ อุ้ย เอาละครับงานนี้ <laughs> เสียงดิ่นดึกๆๆอยู่ในขวด อยู่ในตุ่มเฮา เอาละ งานนี้มีลุ้นครับ มีลุ้นมีลุ้น เอาละครับ เอาละครับ <laughs> ตัวนี้ โอ้
ตัว
เออ
ยึดตัว
ตัวเดียว
ตุ๊บๆอยู่นะ
เอ้ยตัวเดียวเตียนเราลองอยู่แล้ว โอ้
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวหลายอยู่เบื่ออยู่บ่ผ่าน
โอ้ย
บ่แซ่บบ่แซ่บ
ว่าแล้วว่าเดียวอย่างเดียวเห็นอย่างไร
บ่ผ่านบ่กล้างออก
ว่าอยู่ว่า เออเนี่ยบ่เห็นคือเก่าเนาะ เบิ่งเลยพี่น้องมาลุ้น <laughs> ตัวเดียวดิ
เดี๋ยว
โอ้ย เท่หนังเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเลย
ตัวเดียว ไปพูดกันดิ
ทางไหนล่ะ
ไปพูดกันก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเอาหลังนี่
นี่เอารถกันอยู่ใกล้ๆ
เอาเลยก็เอา เดี๋ยวผมจะมาตกปลาอยู่นี่แหละ
โอ้ยเนี่ยน้องมัดเบ็ดสิ
ลงไป รุ่นตุ่มที่สอง
อันนี้คือบ่ดังบ่ดิ้นเนาะ
ตุ่มที่สองครับ
เบ็ดก็บ่ติงเว้ย
เอาตุ่มก่อน
ลืมตุ้มกันดิ
เอาตุ่มก่อนเอาตุ่มก่อน นี่ครับดูครับดูครับ ลงแบบทุลักทุเล นะครับคุ้มป่ะครับ งานนี้ที่คุ้มหรือบ่คุ้ม เอางานนี้ทั้งหนามทั้งยังขวางกันแล้วพุ่นนะ เอาคุ้มบ่ ที่คุ้มบ่
เงียบเลยว่ะ ไม่มีเสียงอะไรเลย
เอาขึ้นมาแล้วครับ
ไม่มีเลยครับ
เกม แต่ว่าบ่มีป่าบ่แม่นดอก
เงียบอีกแล้ว
ฮะ เป็นได
เงียบ
เงียบ เมื่อไหร่มันดินตึกๆๆๆเนาะ เมื่อนั้น
มันต้องบูบักบูบักแหน่ เขา
เป็นได ขึ้นมาแล้วครับ
เงียบกริบครับ
โอ้ย ต้องโทษเห็ดเหงื่อได้แบบนี้ <laughs> เห็ดเหงื่อพิสูจน์แล้ววันนี้ เหงื่อที่มันเหงื่อเที่ยวนี่พิสูจน์คักว่า ไม่มีตัวเลยดิ
นี่
โอ้
แล้วทิ้งไว้นี่อันนี้พวกนี้
ฮะ
พวกนี้เอาไว้นี่
เจ้าได้เหงื่อมาดิ
เยี่ยวจะเหี่ยวมาใส่
จะว่าจะเปลี่ยนไปทางพุ่นทางบอนเก่าพุ่นดิทางเทิง บอนหมาเห่า ฮะ จะว่าจะเปลี่ยนไปบอนหมาเห่าดิ หามันหาปลาอยู่นี่บ่เขา หลังสุดท้าย รอรุ่น หลังสุดท้ายไปนำกัน ว่าจะมา9 โมงแต่ว่ามาก่อนเวลามันนี่8 โมง
อืม
8 โมงครึ่ง โอเค8 โมงก็ ว่ามันก็สวยแล้วเนาะ ตื่นแต่เช้าพอดีเด้เอารุ่น หลังสุดท้ายครับ จะเป็นไดกับทีมงานเฮา มันนี่
มันบ่มักข้าวหอมมันมักแบบบูดๆตัวนี้
สิหมานหรือว่าหมานก็ลุ้นกัน หลังสุดท้ายนี่แหละ
เอาอันใหญ่ๆอยู่ใส่นี่บ่
นี่แหละอันนี้แหละ
ที่ว่ารูใหญ่ๆบ่แม่น
แมน ติ เป็นไง จบครับพี่น้อง
เงียบกริบครับ มื้อนี้บ่หมานฝันว่ากุ้งออก
บ่หมานครับวันนี้ ว่าแล้วฝันความฝันบอกความฝันสู่กันฟังเดี๋ยว บ่ายกลางก็ <laughs> ว้าว จบ เอาฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปการหาอยู่หากินของพี่น้อง แรงงานไทยอยู่ในสเปนกับทีมงานสบายดีเมืองอุบลแล้วก็พี่ลงสามเผ่า
ต้องคิดหาวิธีใหม่ก่อนเด้ออย่างที่เอ่ยบอก
โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามครับให้กำลังใจ
ว่าผู้
กับพี่น้องคนไทยในต่างแดน
ใดมีความคิดเห็นยังไงบอกนะเด้อ
เออเนาะ มีความคิดดีๆ ก็ฝากไว้คอมเมนต์บอกเนี่ยว่าเอาหยังมาใส่ยังสิกิน
บ่เคยใส่จักเที่ยนะ
โอเค ไป เมื่อ